นี่นะครับ คั่วพริกแล้วนะครับ เรามาทำน้ำพริก ปลาทู คั่วพริกเสร็จแล้วนะครับปลาทูเราก็ได้แกะไว้แล้วนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกปลาทูกินกันครับ ตำน้ำพริกปลาทูกินนะครับ อร่อยอร่อยแน่ๆครับ ตำเองกินเองนะครับ สุดๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับละเอียดไม่ละเอียด เลือกครกผิดจบเลยนะครับ ตำยากมาก แทนที่จะใช้ครกหินนี่ มาใช้ครกไม้ จบ ละเอียดแค่นี้ก็ พอแล้วนะครับเรา ละเอียดแค่นี้ก็ ต้องเข้าเครื่องปั่นแล้วครับ ใส่ปลาทูแล้วนะครับ ใส่ปลาทูแล้วนะครับ ละเอียดละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ปรุง แล้วก็มาปรุงต่อนะครับ
ทำไมแสบนิ้ว
ปลาทูน้อยไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่น่าน้อยนะครับ